บรรยากาศนะครับท่านชมพลุนะครับ หาชมยากนะครับ เห็นไหมครับ ควันพลุไม่ได้คายเกินท่านเลยนะครับ เสียงพลุก็ไม่ได้คายหูท่านเลยนะครับซึ่งกลมกลืนไปกับเสียงเพลงแล้วก็มีแสงพลุเงาน้ำด้วยนะครับ ปรบมือครับนี่เป็นต้นไม้เตี้ยครับต้นปาล์มเตี้ยนะครับ แล้วครับเป็นพลุของมิสเตอร์อาร์ครับ อันนี้เป็นพลุนะครับน่าจะเป็นตัวเล่นนะครับ แสดงว่ามิสเตอร์อินากิจับมือดีมากนะครับ มาอยู่เมืองไทยค่อนข้างจะ มาอยู่ด้วยครับจากเมืองนาโกย่านะครับ ก็สวยงามมากครับประทับใจมากครับ โอ้นะครับนะครับ หาชมได้ยากครับ สงสัยปีหน้าจะต้องโปรโมทให้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็แจ้งให้โรงแรมทุกโรงแรมนะครับเตรียม ห้องว่างไว้ให้เรียบร้อยครับผมครับ สวยมากครับท่านชอบใจปรบมือเลยครับผมครับ โอ้ครับยิ่งใหญ่อลังการครับ ผมว่าใหญ่กว่า โอ้ ครับหาชมยากครับโอ้นะครับเป็น14 นิ้วนะครับ นะครับท่านดูครับขนาด14 นิ้วครับปีหน้าจะมี16 นิ้วครับผมครับ เห็นไหมครับความสวยงามอลังการ สว่างสวยครับ ถ้าเกิดท่านพอใจก็ปรบมือนะครับ